เจ้าครับนี่แหละครับสมกับการเป็นโนหนึ่งครับคือทุกอย่างมันดูแบบยิ่งใหญ่มันดูอลังการโอ้น่าชวนกินมากครับปลาเนี่ยปกติก็น่าแดกแล้วครับดูกระเทียมดูแป้งกรอบดูถั่วที่ราดมาแล้วตัวนี้เกือบ2 โลครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ากินอย่างเดียวไม่ได้ต้องวัดกันที่รสชาติเลยครับถั่วเขานี่ตรงนี้มันก็มีสักประมาณครึ่งโลเนี่ย เพราะแบบ perfect cook ครับแค่เครื่องนี้ก็กินขาดแล้ว เนื้อปลาเนาะ ใจบอกนะว่ายิ่งตัวใหญ่น่าจะต้องยิ่งอร่อยเนื้อเยอะๆไม่ต้องจิ้มเลย ปลานิลเป็นปลาที่พี่ชอบมากเลยแล้วหลายคนอาจจะแบบชอบปลาทับทิมแต่ของพี่นี่คือที่ชอบมากกินง่ายสุดก็คือปลานิลกับปลาดุกนะครับก้างน้อยเนื้อฉ่ำตลอดเวลามีความหวานทางธรรมชาติของมันจริงแล้วไม่ใช่ native species นะเป็นปลา alien species นะนี่คือรู้สึกว่าจักรพรรดิจากญี่ปุ่นนะครับให้กับพ่อหลวงร.9ของเรามั้ง ลงตัวแป้งกรอบ เบาท้องลงน้ำมันไปได้แค่2 นาทีขึ้นมากรอบเนื้อฟูทำมาวันเอ้ยมันวาวไม่ใช่มาวัน